ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ ระวัง อย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลอกสแกน QR Code การจ่ายเงินด้วยการสแกน QR Code ที่ทุกวันนี้ใช้กันอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นความเคยชิน แม้จะดูเป็นเรื่องง่าย แต่ก็อาจทำให้คุณหมดตัวได้ถ้าไม่เช็คให้ดีก่อน กลลวงหนึ่งที่มิจฉาชีพชอบใช้คือ โทรมาหาคุณแล้วอ้างว่า เป็นร้านค้าที่คุณเคยซื้อสินค้า พร้อมบอกรายละเอียดครบถ้วนเกี่ยวกับสินค้าที่มีปัญหา และเสนอการคืนเงินให้คุณ หากคุณหลงเชื่อ คนร้ายจะขอให้แอดไลน์เพื่อติดต่อกับฝ่ายบัญชีของบริษัท โดยขอชื่อสกุลและเลขบัญชีเพื่อโอนเงินคืน เมื่อคุณให้ข้อมูลไปแล้ว คนร้ายจะโทรกลับมาถามว่า เงินเข้าหรือยัง แล้วหลอกสอบถามข้อมูลด้วยข้ออ้างต่างๆ นานา เพื่อให้รู้ยอดเงินในบัญชีของคุณ หลังจากนั้น คนร้ายจะสร้าง QR Code ชำระเงินที่ตรงกับยอดเงินในบัญชีของคุณ แล้วส่งภาพมาให้เพื่อสแกนรับเงินคืน และในขณะเดียวกัน ก็จะชวนคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จนในที่สุด คุณอาจกดโอนเงินไปเอง โดยคิดว่าเป็นการรับเงินคืน ขอขอบคุณที่มาธนาคารแห่งประเทศไทย